ที่ กำลังฟังธรรมอยู่นี้ เสียงที่แสดงธรรมนี้ ที่ไปกระทบกับโสตประสาทคือหู เสียงกับหูนี้เป็นรูป ความ สุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขเพราะเสียงนี้ ก็เป็นเวทนา จำ เสียงนี้ได้ และจำ ความหมายของเสียงนี้ได้ เช่นเสียงนี้แสดงเรื่องอะไร ก็จำเรื่องนั้นได้ และ ปรุงหรือปรุงคิด ตามที่จำได้นั้น กับ การที่ เมื่ออายตนะภายนอกอายตนะภายในประจวบกัน เส้นเสียง กับหูมาประจวบกันในขณะนี้ ก็ ได้ยิน คือเมื่อจิตตั้งใจฟังก็ได้ยิน นี่แหละเป็นตัววิญญาณ แม้ ทั้งห้านี้ ก็เป็นสิ่งที่เกิดเป็นสิ่งที่ดับ ไปในอารมณ์ทั้งหลาย ที่จิตรับอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ก็ทำสมาธิ คือความตั้งจิตมั่น กำหนดดูให้รู้จัก ว่ารูปเป็นอย่างนี้ เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้น ของรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับไป ของรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ดังนี้ หัดทำสมาธิ คือความตั้งใจกำหนด เพื่อให้รู้ ห้าดังนี้ เรียกว่า เป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ คือกิเลสที่ดองจงหมักหมมจิตสันดาน และสมาธิข้อนี้เอง เป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อปัญญา ซึ่งเป็นตัววิปัสสนาโดยตรง ในพระพุทธศาสนา เพราะเมื่อ ได้ ทำสมาธิ กำหนดดู ให้รู้จัก ขันธ์ห้าดังนี้ ย่อมได้ปัญญาคือความรู้จักขันธ์ห้า รู้จักความเกิดความดับของขันธ์ห้า นี่แหละคือตัววิปัสสนาปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริง ยถาภูตะตามเป็นจริง คือตามที่เป็นแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของทุกๆคน เป็นแล้วอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่ไปคิดให้เป็น แต่คิดให้เป็นแล้วยังไม่ใช่ตัวปัญญา แต่ว่า เป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญเป็นวิญญาณ เป็นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้อย่างนี้เอง เกิดขึ้นอย่างนี้เอง ดับไปอย่างนี้เอง เป็นเรื่องของ ขันธ์ห้าเอง แต่ว่า มีสมาธิ ตั้งจิตกำหนด ให้รู้ ตามเห็นตามทัน เมื่อรู้ตามเห็นตามทันที่เป็นตัวสติ ดังนี้แล้ว